สวัสดีครับพบกับเจนเจอร์นะครับ มาพบกันในวันปิดลีก พี วี พี นะครับอ่ารูบี้ได้มานะครับในวันอาทิตย์นะพรุ่งนี้นะครับผมจะเปิดกาชารวดเดียวสาม ไอ ดี เลยนะครับก็จะเป็น ไอ ดี สอง ไอ ดี สี่ แล้วก็ ไอ ดี เจ็ด นะครับเพราะว่ายังเปิดไม่ได้เลยนะทั้งชินจังครับหรือฮิมาวรินะครับอ่านอกนั้นนี่เปิดได้แล้วนะครับก็หยุดนะครับอ่าสำหรับคนที่กำลังจะเปิดถึงการันตีนะไม่ว่าจะเป็นทาง Ranger หรือว่าทางเกียร์อันนี้ก็ต้องจัดไปให้สุดนะครับอ่า Ranger รอบนี้นะครับถือว่าค่อนข้างจะป่วนหนักมากนะครับหลักๆก็จะเป็นความสามารถ hyper นะเพิ่มแร่ หนึ่งพัน หน่วยนะครับคืออย่าง skill เนี่ยชินจังก็เป็นตัว damage นะครับธาตุน้ำนะ อ่าฮิมาวริก็เป็นตัวป่วนนะครับลำนำเย้ายวนค่อนข้างจะโหดหนักมากนะครับอ่าซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำทีม combo แร่หนืดนะครับที่จะนำไป combo กับพวกที่มีความสามารถเพิ่มแร่นะครับอาจจะใช้ตัวชิโนบุนะครับนาเดโกะนะครับหรือว่าตัวของซารีนาไม้อันนั้นจะเป็นเพิ่มสามร้อยหน่วยอ่าหรือถ้าเกิดใครเปิดได้ชินจังกับฮิมาวริเนี่ยก็ไป combo กับ หนึ่งพัน หน่วยอันนี้บอกเลยนะครับว่าโหดจัดชัดจริงนะครับเอานี้ผมมีการปรับทีมครับ เอาซากุระออกแล้วนะอ่าแล้วก็ใช้มูนดูยางเข้ามาแทนนะครับเกียร์อาวุธของซากุระนะครับก็ตกมาอยู่ที่ชินจังซะเลยนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมปรับเป็นทีมแบบนี้นะครับเล่นในลีก Master สองอ่ะต้นต้น Master สองแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะไปไหวหรือเปล่านะอ่ะเดี๋ยวมาดูทีม combo แร่หนืดนะครับซึ่งมันมีหลายตัวในนี้ครับที่มีคนเนี่ยสอบถามเข้ามานะครับว่าจะสามารถปั้น max ดีไหม คือพวกนี้เนี่ยผมมองว่าถ้าปั้นตัวเดียวโดดๆเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้โหดมากนักอ่าแต่ถ้าเกิดปั้น max เนี่ยเป็นแบบมาสักสองตัวอ่ะอย่างน้อยๆนะสักสองตัวนะครับยิ่งถ้าเกิดสามตัวเนี่ยมันก็จะใช้ดีขึ้นอ่าตัวแรกที่มีคนถามเข้ามาเยอะนะครับบราวไฟเนี่ยตัวนี้ก็ยังใช้ดีอยู่นะอ่าใครขาด Ranger ตำแหน่งตัวชนนะครับคือไม่มีตัวโคโรโบดีๆเนี่ยตัวนี้ใช้ได้นะอ่าแล้วก็ combo แร่หนืดนะครับจระเข้นะทำคลิปให้ดูหลายคลิปนะครับมันก็ยังใช้งานได้ดีอยู่อ่า skill เนี่ยลึกนะครับอ่าห้าร้อยจุดคูณ skill ห้าวินะครับในร่าง hyper นะความสามารถ hyper ก็ combo แร่หนืดนะครับอ่ะอีกหนึ่งตัวนะครับมูนดูยางอ่ะแม้ว่าจะโดน nerf นะครับอ่าไม่ค่อยจะ buff หน้าป้อมอ่ะ buff ห่างป้อมไปสักนิดนึงเนี่ยแต่มันก็ยังใช้งานได้อยู่นะบน top ตำนานก็ใช้กันนะครับเนื่องจากว่าอมตะนะครับแล้วก็ ฮิวเลือด ง่ายๆเลยนะครับมันก็จะยังใช้งานได้อยู่นะอ่าส่วนตัวของดารุมะเนี่ยจริงๆเนี่ย Master ก็มีคนใช้อยู่นะเพียงแต่ว่าเขาเนี่ยปั้น max มาตั้งแต่แบบแรกๆแล้วเพราะว่าแรกๆเนี่ยตัวนี้โหดนะครับเพราะว่า skill ของเขาเนี่ยเป็นการโยนไปในกลุ่มหลังแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้โยนข้างหลังแบบว่าเหมือนทนายนะไม่เหมือนแล้วนะมันจะโยนแบบไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับมันก็เลยไม่ได้โหดเท่าไหร่ถ้าปั้นตัวนี้เนี่ยผมมองว่าถ้าสมมติปั้นเป็นตัวแรกนะผมว่าเก็บกบเอาไว้ดีกว่าอ่ะเช่นเดียวกันกับเทพซุดนะครับคือส่วนใหญ่ที่เราเห็นเนี่ยเขาอาจจะปั้น max มาแบบยาวนานมากแล้วนะอ่ะหลักๆผมให้สามตัวนี้ อ่าจระเข้บราวไฟนะครับแล้วก็มูนดูยางนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยมันเป็นแสงมืดอ่าถ้าเกิดเปิดได้มาอันนี้จำๆทั้งนั้นเลยนะเออโคนี่นักพนันครับทางป่วนซัมมอนนะครับเจมม่วงอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะเออมาถึงก็แบบว่าเปลี่ยนร่างกันแบบตุบตับตุบตับเลยทีเดียวนะครับอลิสติกิยังใช้ดีนะอ่าวันนี้นะครับในทีมที่ต้องใช้ตัวกันบินเนี่ยผมจะเอาอลิสติกิออกอันนี้ก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่เก่งนะคือมันจำเป็นจะต้องคัดสักหนึ่งตัวออกนะครับมูนหมอดูอ่ามีคนถามว่าพี่ทางคลิมันกลับมาเหรอไม่ใช่นะครับหลักๆเนี่ยเขาใช้ skill นะดึงศัตรูมากองกองกันอยู่ข้างหน้านะครับแล้วก็จัดการรวดเดียวเลยนะครับแล้วก็ความสามารถ hyper คอมโบและหนืดอ่าส่วนตัวนี้ก็ ผมว่ามันก็ยังใช้ดีอยู่นะแม้ว่าจะเปราะบางมากๆนะครับแต่ว่ามันยืนไกลนะครับอัดตายปุ๊บนะครับก็ last attack นะ อาจจะ buff อมตะนะครับหรือว่าเอ่อปล่อย stun อ่าไม่ทะลุนะครับคือพวกนี้เนี่ยสามารถนำมาใช้เป็นทีมได้เลยนะเพียงแต่ว่ามันมีสิบตัวใช่ไหมไม่ได้แบบแนะนำให้ใช้ทั้งสิบตัวนะคืออย่างน้อยๆเนี่ยต้องมีโคโรโบเรนเจอร์นะครับอ่าตัวชนอ่ะถ้าเกิดเป็นบน top top เนี่ยเราจะเห็นเป็นเมริโอดัสนะครับตัวป่วนอ่าก็เป็นฮิมาริคือตรงเลยนะรอบนี้มันตรงมากเลยนะตัว damage ก็ใช้เป็นชินจังซะเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูบน top กันสักนิดนึงนะ อ่ะหลักๆตัว combo ก็อย่างที่บอกนะครับว่า ต้องให้มันแบบมา max ติดๆอ่ะมันจะติดความสามารถ hyper ได้ดีก่อนนะต้องเป็นร่าง max ครับถ้าเกิดเป็นร่างธรรมดามันติดน้อยนะครับ มาดูหนูเบลนะครับ ลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นนะครับอันนี้เขาก็ใช้เป็นทาง combo แร่หนืดนะครับทีมนี้จะเป็นเจมม่วงนะครับเป็นตัวของโคนี่นักพนันแล้วก็บราวโยมินะครับอีกทีมนึงนะครับก็เป็นตัวของอลิสติกิอันนี้คือเขายังชอบนะในตัวเจสสิก้าแสงกับอาม่าอยู่แต่ละทีมแล้วแต่ครับอย่างที่บอกนะครับโอ้โหอันนี้คือถึงขั้นที่ต้องเอาเอ็ดเวิร์ดบินมา ร่วมใช้เลยนะ อ่ะเจ้าตีหล่อนะครับไต้หวันนะครับนี่เห็นไหมนี่มีมูนหมอดูครับมีบราวโยมินะครับ แล้วก็ โอ้โหห้าตัวเลยนะอันนี้ combo ห้าตัวเลยนะครับอลิสติกิมูนยางนะครับแล้วก็ตัวของโคนี่นักพนันนะครับ อ่านอกนั้นก็จะคล้ายๆกันแหละ ไม่ได้มีต่างอะไรมากมายนะครับ โอ้พวกนี้คือ พวกเดียวกันหมดนะ เราจะใช้ทีมเหมือนกันหมดนะครับเนี่ยอย่างเนี้ยคืออ่าบางคนอาจจะบอกว่าพี่ทีมผมไม่มี damage ไฟจำเป็นจะต้องใช้ไหมถ้าเป็นลีกที่ทั่วๆไปเนี่ยจริงๆถ้าเกิดมี damage ครบธาตุสักนิดหนึ่งก็ดีนะแต่ถ้าเกิดมีไม่ครบก็ไม่เป็นไรครับเราหาตัวดีๆจะดีกว่านะคือบางคนบอกว่าพี่ผมไม่มี damage ไฟนะครับไปปั้นตัวโหนี่บวย max ดีไหมเก็บกบเอาไว้ก่อนเออเอาตัวที่มันแบบดีๆสักนิดนึงนะ อ่ะวันนี้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าไปตะลุย พี วี พี กันครับ อ่าว่าผมจะเอาตัวรอดได้ไหมนะครับอันนี้คือชนะติดต่อกัน รัวๆเลยนะครับเพราะว่า ก็ต้องคัดทีมตีด้วยแหละ อ่ะมาดูกันครับการที่ผมเอาซากุระนะครับ จากโคโรโบซากุระวอออกเนี่ย ผลจะเป็นยังไงบ้างเอาหมุนนานเหลือเกินนะ คือผมเนี่ยปั้นตัวของ อ่าบราวมายากลแม็กซ์ครับอาม่าแม็กซ์เนี่ยมันก็ไม่อยากจะเอาออกจากทีมนะ เออคือผมก็ไม่ได้แบบว่ามีตัวแม็กซ์เยอะๆเหมือนบนตำนานครับผมก็เลยเลือกที่จะไม่ได้เอาออกนะ อ่ะดูนะครับฝั่งตรงข้ามตัวป่วนค่อนข้างจะเยอะนะครับ อ่าคิงยังป่วนอยู่นะแต่ว่า summon ของเขาเนี่ย ปั๊บปั๊บเดี๋ยวก็แตกแล้วนะครับ ผมเล่นทีมนี้ก็จะเป็นทางยื้อนะผมต้องยื้อนะครับ ยื้อให้แบบสุดเลยอะ ทีมต้องห้ามแตกด้วยนะแต่ทีมผมนี่ก็ไม่น่าจะแตกแหละเพราะว่าตัวฮิวเลือดนี่ สามตัวเลยนะ อ่ะน่าจะใช่นะครับเพราะว่า ตัวแสงนะครับสองตัวก็ฮิวเลือดนะครับทั้งบราวมายากลนะครับทั้งอาม่านะครับแล้วก็ดุยางอ่ะใครบอกว่าดุยางไม่ดีละหลุดทีมไปแล้วคือ Ranger เนี่ยมันจะไม่มีตัวที่แบบหลุดทีมแบบถาวรนะ อ่ามันจะแบบว่าใช้งานได้อยู่เรื่อยๆครับอยู่ที่ว่า combo ทางไหนมันจะมา อ่าแต่หลักๆเนี่ยทางเนี้ยชั่วโมงนี้ต้องมาทางนี้นะเพราะว่าตัวเพิ่มแร่ หนึ่งพัน หน่วยเนี่ยค่อนข้างจะ ติดแบบว่าเกรียนเหลือเกินนะ อันนี้เจอทีมนี้สู้ได้นะครับ คือเราต้อง อ่าใส่เกียร์ครับให้มันปล่อยตัวได้ไวๆนะ อ่าถ้าเกิดเป็นแสงมืดนะครับที่เป็นไหวพริบก็ไม้คทาเกียรติยศเลยครับอาทีมของผมเนี่ย อ่าโยมินะครับ เจม่วงนะครับใช้ไม้คทาแห่งเกียรติยศอ่าง่ายๆเลยนะครับ ตัวอลิสติกิอันนี้โชคดีหน่อยนะครับที่ผมเนี่ย เอ่อมีในส่วนของ เกียร์นาฬิกาโคนันอ่ะเดี๋ยวให้ดูเกียร์นิดนึงแล้วกันนะ อันนี้ง่ายๆครับ อ่าชุดฮาโลวีนนะครับแล้วก็เล่าลงเตรียม อ่าถ้าเกิดมีกระดิ่งนะครับก็ใช้ นี่นะครับ นี่คอมโบง่ายๆ <laughs> ถ้าไม่มีก็ต้องอดทนนะ เก็บสะสมนะครับอ่ารอจนกว่าตัวเกมจะเอากลับมาขายนะครับ อ่าทีมเมื่อกี้สู้ได้ทีมนี้ก็ต้องสู้ได้นะ หลักๆยื้อให้ได้ครับ ยื้อให้ได้ครับทีมผมเนี่ยแร่น้อยกันอยู่แล้วนะ แล้วก็ปล่อยตัวเนี่ยได้รัวๆนะครับ พอศัตรูนะครับโดนแร่หนืดเข้าไปนะครับยิ่งโดนคอมโบเพิ่มไป หนึ่งพัน หน่วยนะครับบอกเลยนะครับว่า จุกแน่นอน เอออันนี้ถือว่าเป็นทีม ระดับบ้านๆนะเป็นบ้านบน Master สองเอาประมาณนี้ทีมผมเนี่ยจริงๆถือว่าเป็นทีมระดับ Master สองเท่านั้นนะ ก็ปั้นสู้ชาวบ้านเขาไม่ได้นะครับ เปิดได้แต่ Ranger นะครับเกียร์นี่แบบว่า ง่อยมากครับแต่ก็สู้นะเราก็สนุกในฉบับของเราอย่างที่บอกแหละมันอยู่ที่ตัวเราเองนะครับว่าเราจะซีเรียสในระดับไหน คือบางคนเป็นสายฟรีเนี่ยอยากจะไปขึ้น Master หนึ่งอะไรประมาณนี้มันก็ทำได้แหละเพียงแต่ว่าก็ต้องปั้นนานนะ อ่า ไอ ดี ที่ผมเนี่ยสามารถขึ้นตำนาน สมัยก่อนนะต้องเป็นสมัยก่อนนะได้ไวที่สุดเนี่ยเป็น ไอ ดี สองไม่ได้ขึ้นด้วยฝีมือนะครับเออขึ้นด้วย อ่า landmark เออเขามีการทำ landmark กันนะ อ่ะใครไม่ทันก็จะไม่เข้าใจนะไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ เขามีการทำ landmark กันมันก็เลยขึ้นได้นะเอาไม่นั้นเนี่ยผมก็ไม่สามารถที่จะขึ้นได้นะครับอย่างนี้ไม่สู้นะ อย่างนี้ไม่สู้นะครับฮิมาวริสองตัวนะครับ ไม่สู้นะครับมีคลาริสด้วยนะ ต้องเป็นทีมที่แบบว่าพอๆกันสักนิดหนึ่งนะครับ ชินจังสองตัว <laughs> แต่ว่าเป็นชินจัง ultra หนึ่งตัวอ่ะแล้วก็เนเน่อันนี้สู้ได้ โอเค ก็ปล่อยปล่อยตัวสู้กันนะครับ อ่ะอย่างทีมผมเนี่ยสมมุติว่าเราไม่มี damage ไฟใช่ไหมแต่ผมมี อ่า บรามายกลนะครับมีอาม่าซึ่ง damage เขาก็ไม่ได้หนักหรอกแต่มันก็ ทดแทนพอทดแทนได้เออประมาณนี้ให้เป็น damage ธาตุกลางไปแล้วกัน ให้เป็น damage สะสมอะเอาว่าง่ายๆนะเพราะว่า damage จากสายพลังเนี่ยไม่หนักนะครับไม่หนักเท่าไหร่ต้องโดนแบบหลายทีเหมือนกันนะ นี่ผมเนี่ยตั้งใจนะครับเอาซากุระออกเนี่ยเพราะว่า เปิดพื้นที่นะครับให้กับมูนดุยางเลยนะ เอากลับมาใช้นะครับอามาตะ ยิวเลือดครับแล้วก็ combo แร่หนืดใช้ได้ผลนะ นี่สัปดาห์นี้จะขึ้นตำนานได้หรือเปล่า ปัญหาคือ ไอ ดี รองเออผมต้องไปดูแล ไอ ดี รองก่อนนะครับถ้าเวลาไม่พอก็ไม่ได้ขึ้นนะ ซึ่งผมก็ ไม่ได้ซีเรียสนะครับเพราะว่าขึ้นไปก็เป็นกากตำนานนะเราขึ้นไปเป็นกากตำนานทุกทีเลยนะแม้ว่าจะไม่เคยจมบวยนะครับแต่อันดับมันก็จะแบบว่าโซนตกชั้นนะอยู่โซนตกชั้นตลอดเลยนะครับขึ้นไปนี่แบบโอ้โหดิ้นรนตลอดเลยเพียงแต่ว่าเราก็จะได้รูบี้นะครับจบลีกเนี่ยเทียบเท่ากับ Master หนึ่งเออเรียกได้ว่าขึ้นไปกินลมชมวิวนะ ไม่ได้ขึ้นไปทดสอบทีมหรอกไม่รู้จะไปสู้ใครนะคือมันต้องดูด้วยนะว่าจังหวะ อ่าที่เราขึ้นไปเนี่ยเราจะไปเจอ ทีมแบบไหนเออที่เขาแบบขึ้นมาพร้อมๆกับเรานะ อันนี้ก็สู้ไม่ได้นะครับเจอเจสสิก้า คือคำว่าสู้ไม่ได้เนี่ยบางทีผมสู้ได้นะแต่ว่าถ้าเกิดมีความเสี่ยงนะผมก็จะไม่สู้นะครับ เนี่ยเพราะว่ามันก็จะมีทีมที่แบบว่า พอจะสู้ได้อันนี้ก็ไม่ได้นะ อ่า ผมไม่ค่อยชอบ โพนี่ พนันครับ โหดเกินนะอันนี้ตัวบินนะ อยากให้ตัวบินเนี่ยลดน้อยลงเหลือเกินนะเราไม่ค่อยชอบเลยนะครับตัวบินนะครับ อ่ายังทีมนี้ อืม อ่ะน่าจะพอได้อยู่ โอเคมาลองดูนะครับ มีความสุ่มเสี่ยง มากๆอยู่เหมือนกันนะแต่คิดว่าน่าจะได้นะครับเนื่องจากว่า เจ็ตแสงนะครับ ก็เอามา ยืนชนนะครับกับตัวของอาม่านะครับกับบราวน์มายากลนะครับ คือที่ผมคัดเยอะเนี่ยบางทีเป็นเรื่องของบอทด้วย คือบางทีบอทมันโหดเนี่ยตัววอกันเนี่ย เน่าได้อยู่นะและเกียร์ผมเนี่ยยังสู้เขาไม่ได้นะครับนี่ยังดีนะคือได้เกียร์ อ่าจากวิ่งครับอันนี้เนี่ยไม่ไหวแล้วเห็นป่ะเขาหนืดมาเยอะละ หนืดมาไม่พอนะครับ โอ้โหมาแบบว่าติด พันหน่วยแล้วเอามาละยื้อไปก่อนครับยื้อไปก่อน ยื้อจนกว่าฟ้าดินจะสลายนะครับถ้าไม่ไหวนี่เราก็จะต้อง พัดออกนะ เริ่มจะไม่ไหวแล้วโอ้ผมว่าน่าจะเสียสถิติที่ตานี้นะครับขึ้น master หนึ่งปุ๊บเนี่ยโดน รับน้องเลยทีเดียว อ่าก็จะต้องปล่อยตัว ที่มันใช้แร่น้อยๆนะครับแล้วยังไม่โดนบึ้มนะเอาผมไปก่อนเลยครับมันบึ้มมาเยอะแล้วว่า โอ้โหติด โคนี่นักเรียนโอ้โหอะไรเนี่ย เอาไม่ไหวแล้วรอบนี้ โดนละสถิติโดนทำลายแล้วนะ อ่ะไม่แน่ไม่แน่ครับ เราจะปล่อยตัวที่ยังไม่ได้โดน โอ้แต่ไม่ได้เลยอะ แร่แร่หมดแล้วนะ ฮึบ โอ้โหเห็นไหมว่ามันติดโหดขนาดไหน นี่นี่คือมาเล่นให้ดูเลยนะเพราะแบบว่าโอ้โหเจอแบบนี้นะครับ ไม่ไหวแล้วนะ คือเราผิดเองแหละ ที่ไปตีเขาทีนี้ดูนะครับ ดูเองนะ โอ้โหไม่อยากจะพูดเลยครับ ไม่เหลือครับไม่เหลือซากอย่างแน่นอน อันนี้ผมปล่อยเลยนะ ยอมแพ้เลยดีกว่าแดงเดือกเลยครับ โอ้โหติดดอยกันเลยทีเดียว โอ้จะปล่อยตัวไหนออกมาสู้ได้บ้างเนี่ย นี่เห็นไหมบางมายากลอ่าอันนี้น่าน่าจะโดนบั๊กนะ น่าจะเจอบั๊ก นะครับอะไรสักอย่างหนึ่ง โอ้โหไม่ไหว เสียเสียสถิติ เอาตอนนี้เลยนะ อ่ะไม่เป็นไรครับเราชนะต่อเนื่องมายาวนานนะครับจาก อ่ามาจากเพชรหนึ่งอ่ะผมเล่นจากเพชรหนึ่งนะครับเก็บชัยชนะมาต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวขอดูเกียร์เขาสักนิดนึงสิ อันนี้ตั้งรับชนะอยู่เห็นเปล่า โอ้เกียร์เขาเหนือกว่าเราอยู่แล้วอะเราขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับ คืออย่างน้อยเนี่ยเกียร์ป้องกันเกียร์ตกแต่งเนี่ย ค่อนข้างจะมีผลนะ แม้ว่าตัวจะเวล หนึ่งร้อยสี่สิบ อันนี้เป็นจุดหนึ่งนะครับที่ต้องวัดใจกันสักนิดหนึ่ง ว่าเกียร์เนี่ยใครจะ เจ๋งกว่ากันเนี่ยมานี่เลยนะครับเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับ อาทีมนี้ก็มีความเสี่ยงที่จะแพ้นะ แต่เดี๋ยวลองเล่นให้ดูนะครับเนื่องจากว่า เขามีตัว เวลต่ำอยู่นะครับ ก็ไปวัดใจเรื่องเกียร์นะ อ่ะมาดูกันครับว่าใครจะโดนหนืดก่อนการคือเราจะไม่เห็นเขาไงแต่เราเนี่ยจะเห็นตัวเราเองนะครับ นี่ครับใครอยากจะขึ้นมาอยู่ลีกสูงเนี่ยทีมนะครับ combo ค่อนข้างจะสำคัญนะโดยเฉพาะ combo ความสามารถนะครับ อ่านาทีนี้อย่างที่บอกต้องเป็นทาง แร่หนืดครับ อ่ามา combo กับทีมเพิ่มแร่นะครับ สามพัน หน่วย หนึ่งพัน หน่วยได้หมด ถ้าสดชื่นนะครับ ถ้าวันหนึ่งนะครับทาง combo ปล่อยตัวหนืดนะครับ ปรับเพิ่มขึ้นมานะครับคือตอนนี้มัน nerf จนไม่รู้จะ nerf ยังไงเลยนะ อ่าแต่ว่าเนื่องจากว่าตัว Ranger เนี่ยที่มีทางปล่อยตัวหนืดเนี่ย skill มันยังดีนะครับ อ่าเจสสิก้าแสงนะครับอาม่านะครับราว มายากล นี่ตัวพวกนี้ ใช้ได้หมดอ่ะผมน่าจะสะกดเขาได้อยู่นะ นี่รอบนี้สู้ได้ นี่นะครับ อ่าไม่จำเป็นจะต้องมี ธาตุชนะครบนะครับ เราเอาธาตุเสมอเนี่ยแสงมืดไปช่วยนะครับแต่ผม max นะไงก็เลยพูดได้นะเออน้องๆก็อดต้องอดทนนะคือผมอย่าง ไอ ดี นี้ก็เล่นมาตั้งแต่เกมเปิด ไม่นานนะเกมเปิดมาเดือน นิดๆนะครับก็เข้ามาเล่นแล้วนะอ่ะส่วน ไอ ดี รองของผมเนี่ยก็เป็นปีแล้วนะครับแต่ละ ไอ ดี เนี่ย ไอ ดี สองก็น่าจะสามปีแล้วนะ ไอ ดี สาม สองปี ไอ ดี สี่ สองปีนะครับ ไอ ดี ห้าปีกว่านะครับ ไอ ดี หก หนึ่งปี นะครับ ไอ ดี เจ็ดนี่เพิ่งสร้างมานะครับ นี่ก็ไปดูกันได้นะแต่ละ ไอ ดี นะครับก็ใช้ความอดทนนะ อ่า กี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสาม สี่ห้าอันนี้ผมไม่สู้เพราะว่า ผมสู้เจมม่วงไม่ได้เอาเอาตรงๆเลยนะเจมม่วงแม็กซ์นี่แบบว่าผมเบ้หน้าหนีเลยนะ อ่าคุณโมมิไม่ได้เจอกันนานมาก ลงมาจากตำนานทำไมเนี่ย ไม่ไม่ได้เห็นเลยนะครับ โอ้ทีมนี้หน้าตาพอๆกันเลยโหทำไมเขาโหดขนาดเนี้ย คือ ถามว่าทีมผมเนี่ยขึ้นตำนานได้ไหมขึ้นได้นะเพราะว่าจังหวะที่เขากำลังชิงนะครับ top ร้อย master หนึ่งเนี่ยมันจะมีทีมที่แบบว่าเราสู้ได้เข้ามาแทรกอยู่นะครับ เออเพราะว่าคลิปนี้ผมอัดเอาไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ จังหวะที่แบบว่าต้องแย่งชิงกันแล้วอ่ะเอออันนั้นเนี่ยพอจะขึ้นไปสู้กันได้อยู่นะ อ่าแต่ว่าตอนนี้คือเรียกได้ว่า <laughs> ไม่ไหวครับ คือทีมเขาแบบว่า แน่นเปรี้ยเลยทีเดียว โอ้โหซัลลี่แม่มด max นะครับทำไมไม่มีตัวเอ็ดเวิร์ดบิน max บ้างเนี่ย จะได้เอามาลองเล่นดูบ้าง อันนี้ก็ไม่ได้นะ เราไม่กล้าเสี่ยงกับตัวบินนะครับอ่ะเดี๋ยวตีรอบสุดท้ายแล้วกัน โอเคมาจบกันที่ทีมนี้ มาทีมนี้น่าจะ พอได้ครับ ไม้เพียบเลยนะฉะนั้นจินจังกับตัวของ จระเข้ผมเนี่ย น่าจะโดนหนักอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าทีมเขาเนี่ย คอมโบความสามารถนะครับ ก็ไม่น่าจะป่วนอะไรผมได้มากนักนะถ้า Ranger ผมไม่ตายนะ ไม่มากได้ยังไงทักปุ๊บจินจังมันติดพันหน่วยมาเลยนะ โอ้ยอ่ะได้นะได้นะโอเคอ่ะยืนยื้อกันก่อน ได้ไหมเนี่ย โอ้ไม่ไหวแล้วข้างหลังเขาแบบว่า กรอกกลุ่มมาเยอะมากครับมาพัดก่อนโอ้ข้างหลังนี้แบบว่าลาสแท็กกันแบบพรึบพรับกันเลยทีเดียว โอ้โหเมเดียรัสเนี่ยเขาใช้เป็น ultra กันนะครับเพราะว่าอ่าดูเวลเขานะเวลเขาเวลตำนานแล้วนะครับอัปเกรดแรกเนี่ย ตันแล้วนะครับอ่าไปตันที่ ยู เก้าเก้า นะ แล้วก็เรื่องของเกียร์นะครับมันก็เลยทำให้อ่าบางตัวเนี่ยเปลี่ยนมาเป็น ultra เนี่ยเขาก็จะมีแร่เหลือนะครับในการปล่อยตัวนะแต่ผมเนี่ยไม่ได้สลับเพราะว่า อ่าแร่ไม่พอปล่อยตัวนะนี่คือขนาดใช้ hyper นะครับแร่ยังไม่พอปล่อยตัวเลยนะอ่ะผมก็ใช้เป็นร่างนี้ อ่ะไม่ไหวครับเดี๋ยวดูกันนะครับว่าอ่า ช่วงใกล้ๆสี่ทุ่มนะครับของวันเสาร์แบบเป๊ะๆนะเพราะว่าอันนี้ผมอัดเอาไว้ ตอนดึกนะครับอ่าอัดเอาไว้คืนวันศุกร์นะครับ ก็ยังพอมี ยังพอมีนะครับที่แทรกอยู่นะ คือคือถ้าเกิดเมื่อกี้ผมเมื่อกี้ผมน่าจะขึ้นไปติด top ร้อยหลักก็เลยโดนกระโดดถีบขาคู่ร่วงลงมานะซึ่งตรงเนี้ยมันยังแน่นอยู่เออเดี๋ยวไว้ให้แบบว่าใกล้ๆจบลีกเนี่ยมันจะคลายตัวนิดนึงเออมันจะมีคนที่แบบว่าทีมประมาณผมเนี่ย พร้อมจะแทรกขึ้นมานะครับเราก็จะคัดทีมพวกนี้ในการตีนะครับคือเรียกได้ว่าจังหวะครับ อ่าใช้จังหวะ ในการตีนะครับก็มีโอกาสนะซึ่งทีมผมเนี่ย นี่ถ้าไปเทียบกับพวกนี้ไม่ได้ครับดูเกียร์นะ แน่นไปหมดเลยนะครับ โอเคผมเข้าใจแล้วล่ะ เรามาตีช่วงนี้แบบว่าลีกเขาแบบแน่นหนานะครับ อขอดูเคจีนะครับนุยคุ้งนะครับโอ้โหดูเกียร์เขานะ เจ็ดดาวนี่แบบว่า เหมาตลาดมาใส่เลยวะเนี่ยโอ้โหแบ่งให้เราบ้างเถอะ มาดูคนนี้นิดนึงนะครับ อันนี้ทุกคนเกียร์ก็ค่อนข้างจะพร้อมนะ อ่าเดี๋ยวมาดูเกียร์ทีมผมบ้างนะครับ นี่ปิ้งนี่เราก็มีเจ็ดดาวสามชิ้นนะครับมาดูตัวนี้ ไปเงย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 โหดูเกียร์นะเราต้องใช้เกียร์รถแรกเป็นรองเท้าปีกเมฆอยู่เลยนะครับ นี่ครับ อ่าแต่เราก็สามารถทะลึ่งบ้องนะครับขึ้นไปเล่นกับบน top ร้อย Master หนึ่งได้นะในช่วงเวลาที่ลีกเขาเนี่ย แน่นเอียดเลยนะอ่ะเดี๋ยวรอคลายตัวนะครับเดี๋ยวเราลุ้นนะกันนะถ้าเกิด ไอ ดี รองอื่นๆของผมเนี่ย สามารถที่จะเกาะลีกได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมคงจะมา ลุ้นนะครับลุ้นขึ้นตำนานกันนะถ้ามีเวลานะครับเอาวันนี้ประมาณนี้กันนะอ่าทีม combo ครับก็ลองไปอ่าดูนะครับว่าเราจะเลือกปั้นตัวไหนนะครับเอามา combo นะสำคัญนะต้องมี combo นะครับถ้าไม่มีก็ปั้นมาเนี่ยอาจจะใช้ประโยชน์ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะครับอ่าวันนี้ก็มาแนะนำกันประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ